มาย่อแล้วก็ชูดตัดอ่าลงช่องตรงกลางไปเลยนะ มาครับก่อนที่ ความมืดมิดจะมาเยือนนะ ลุยกันต่อนะครับกับการฝึกซ้อมนะครับ ไปดูความเรียบร้อยมอเตอร์ปกติดีมาก go ไปกันเลย คลิปที่แล้วนะครับเราก็ฝึกเกี่ยวกับการ power loop ไปแล้วนะก็น่าจะมีน้องๆหลายคนนะครับได้ลองฝึกตามกันเนาะก็สามารถที่จะบินได้กันบ้างไม่มากก็น้อยนะ สำรวจก่อนโอเคช่องนี้ลงได้นะครับไม่มีปัญหา วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมา ลองฝึกการยอแบบนี้นะ เพราะว่าท่านี้นะครับก็เป็นอีกท่านะครับที่น้องๆถามกันค่อนข้างที่จะเยอะนะหมุนย่อนะครับอ่าแล้วก็หลังจากที่เรายอแล้วเนี่ยเราจะทำท่าอะไรต่อเพิ่มเติมเนี่ยก็แล้วแต่นะก็อาจจะเป็นคอมโบต่อไปนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับเราจะต้องฝึกนะครับแบบนี้ก่อนนะ ชุดเบาๆนะไม่ต้องบินไกลนะครับแล้วก็ยอซ้ายยอขวาแบบนี้สลับกันนะครับ ซึ่งต้องทำเยอะมากนะเวลาที่พี่ไม้ฝึกนี่คือฝึกเป็นร้อยรอบนะครับไม่ใช่เป็นแค่หลักสิบรอบนะครับฝึกให้เยอะไปเลยนะ บางคนนะครับเริ่มต้นนะอาจจะแกว่งแกว่งอ่าแบบนี้นะอาจจะมีแกว่งบ้างนะครับก็ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเราแค่ชูดคันเร่งขึ้นนะครับแล้วก็ หมุนยอนะครับหมุนแบบนี้นะ อ่าถ้ามันแกว่งก็ปล่อยให้มันครบรอบไปนะครับดูนะมันแกว่งแบบนี้ก็ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆของมันนะครับ พยายามสังเกตนะครับเราจะต้องรับคันเร่งก่อนที่ลำของเราเนี่ยจะร่วงถึงพื้นนะ การฝึกแบบนี้นะครับจะทำให้เราคุ้นชินนะครับแล้วก็รู้ว่าควรที่จะ ต้องโยกสติ๊กอย่างไรนะครับให้ลำเนี่ยมันขนานกับพื้นมากที่สุดนะครับก็ค่อยๆปรับจูนกันไปนะ ต่อไปนะครับต้องฝึกการชูดลำไปหน้าแบบนี้นะครับนะ ก้มหน้าลำลงนิดนึงนะครับดันคันเร่งนะครับแล้วก็เชิดหน้าขึ้นก้มดันแล้วก็เชิดเห็นไหม ท่านี้นะครับก็ต้องฝึกบ่อยมากนะเป็นหลายร้อยรอบเช่นกันนะ โอเคนะอ่ะดูนะดูนะ ก้มหน้านิดนึงดันคันเร่งแล้วก็งัดลำขึ้นนะครับอ่านะครับสังเกตนิ้วพี่ไม้นะดูให้ดีนะครับทั้งฝั่ง throttle นะครับการดันคันเร่งนะครับแล้วก็ทั้งด้านแกนพิษนะครับที่ใช้ในการก้มหน้าลำกับเชิดขึ้นนะดูให้ดีนะก้มหน้าชูดแล้วก็เชิดลำขึ้นเล็กน้อยนะครับฝึกให้บ่อยจนท่ามันสัมพันธ์กันต่อไปเราดันแล้วก็บวกกับการยอแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวพี่ไม้จะทำให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแนะนำกันไปนะ ดันตัดแล้วก็ยอนะครับเห็นไหม ไม่ต้องซีเรียสเรื่องของความขนานนะครับ หรือความสวยงามของท่าก่อนอ่าขวาบ้างซ้ายบ้างแบบนี้สลับกันนะ ดันนะครับเบาๆก่อนยอซ้ายนะ เอาใหม่ดูให้ดีนะ ดันเบาๆยอขวาเห็นไหม ทำแบบนี้นะครับสลับกันไปแบบ พี่ไม้คิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์นะครับ มันถึงจะแบบ เริ่มเข้ามือเรานะครับ ซึ่งมันจะต้องทำกันเป็นจำนวนหลายร้อยครั้งเลยนะ ก็ฝึกเรื่อยๆนะครับ อย่ายอมอย่าท้อนะครับ แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงนะท่าทางให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ทริคของท่า FPV เนี่ยจะอยู่ที่การชูตนะครับ ดูนะ ถ้าเราชูตชูตเบาเนี่ยท่าเห็นไหมมันจะไม่สมบูรณ์นะ เห็นไหมครับ มันจะทำได้ยากนะครับ ดังนั้นเราต้องชูตให้แรงแบบนี้นะครับ แล้วก็จึงจะเข้าท่าทางต่างๆ เกือบจะทุกท่าเลยนะครับ ถ้าเรากลัวที่จะชูตนะ แล้วเราชูตแบบเบาๆนะครับ ท่าจะไม่สมบูรณ์และจะทำได้ยากมากนะครับ มันเหมือนกับขาดกำลังในการส่งนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเพิ่มการชูตเนี่ยให้แรงหน่อยนะครับ แล้วแต่ละท่าที่เราจะทำเนี่ยมันจะง่ายขึ้น สมบูรณ์ขึ้น สวยงามขึ้นนะ เอาละเดี๋ยวพี่ไม้จะเริ่มนะครับชูตแรงนะครับ แล้วสังเกตอาการนะอ่าพี่ไม้จะเริ่มเข้าช่องต้นไม้ด้วยชูตแล้วก็ยอเห็นไหมครับท่ามันจะไหลลื่นเลย เพราะว่ามันมีแรงในการส่งนะ ชูตยออ่านี่พี่ไม้ยอห้าร้อยสี่สิบองศานะ ดูนะชูตยอนะครับ เห็นไหม แต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยเราฝึกที่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยเพิ่มเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นห้าร้อยสี่สิบนะครับ หรือไม่ก็ประมาณสามร้อยหกสิบแบบนี้นะ อ่า เห็นไหมก็โอเคนะครับ สวยงาม สามร้อยหกสิบ นะครับ ชูตแล้วก็บินเดินหน้าต่อไปนะครับ โอเคนะ เมื่อเรานะครับเริ่มที่จะมีความคล่องนะครับ หรือชำนาญแล้ว ต่อไปเราก็เริ่ม combo ท่าต่อไปนะครับ เอาละเดี๋ยวพี่ไม้จะยอแล้วก็ combo เป็น power loop นะครับ แต่ loop แบบไปหน้านะครับ เห็นไหม แล้วก็กลับมาเข้าช่องเดิมแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็เป็นลักษณะของ loop นี่แหละ แต่การ loop เนี่ยเราจะ loop แบบไหนก็ได้ เมื่อกี้ loop แบบม้วนหน้า ต่อไปพี่ไม้ยอก่อน backward นะครับ แล้วก็ loop แบบกลับหลังแบบนี้ เห็นไหม อ่า ในช่องต้นไม้นะ ที่พี่ไม้ดูตั้งแต่แรกแล้ว เราสามารถลงตรงกลางได้ อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เราก็ชูตให้เบากว่ารอบแรกเมื่อสักครู่สักนิดหนึ่งนะ มาย่อ แล้วก็ชูตตัด อ่า ลงช่องตรงกลางไปเลยนะ โอเคนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเราดีไซน์นะ บางคนนะครับอาจจะชอบเล่นกับพื้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมยอนะครับประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ องศา แต่ช่วงที่ยอเนี่ยเราก็โรไปด้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้มหน้านะครับลำลงดูพื้นหน่อย เพราะว่ามันจะได้เห็นเป็นลักษณะเหมือนของยอดหญ้านะครับอ่าบางคนเนี่ยก็ชอบบินบนสนามหญ้านะครับ ก็แล้วแต่นะครับดีไซน์ได้ดูใหม่นะ ย่อแล้วก็ก้มดูพื้นหน่อยเห็นไหมครับ แล้วก็โรนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับจินตนาการนะครับของแต่ละคนเลยนะครับอ่าเข้าหาวัตถุแบบนี้ก็ได้นะ เอาละเอาใหม่นะ สมมุติว่าพี่ไม้ต้องการที่จะเข้าใกล้วัตถุย่อแล้วก็หมุนเห็นไหมครับ ให้ subject นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ เมื่อยอเสร็จนะครับ เราก็ roll นะครับ เหมือนกับเป็นการม้วนให้วัตถุนั้นเนี่ยหมุนเป็นวงกลมนะอ่ะดูใหม่รอบสุดท้ายนะ shoot ย่อหมุนเห็นไหมครับอ่ามันก็เหมือนกับต้นไม้มันจะหมุนได้ประมาณนั้นนะ แบตเตอรี่หมดแล้ว พี่ไม้รวบรัดนะครับ น้องๆก็ไปย้อนดูกันหลายๆรอบแล้วกันนะ ฝึกหัดด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมใจทำใจไว้ด้วยนะครับ ร่วงหล่นชนนะครับ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะ ยังไงก็ซ้อมด้วยความระมัดระวังนะครับ บินให้สนุกบินให้ปลอดภัย บินให้มีความสุขทุกคนครับ โย่